อาจครับ
จะมาเล่านิทานเรื่องอะไรเอ่ย
เพื่อนซี้ในป่าใหญ่ครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพี่หมีตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ที่สุดในป่าแต่ชื่นชอบสิ่งเล็กๆ เจ้าหนูหางกระรอกตัวเล็กที่สุดในป่าแต่ชื่นชอบสิ่งใหญ่ๆ เพราะแบบนี้นี่เองเมื่อทั้งคู่ได้เจอกันครั้งแรก พี่หมีจึงคิดว่าเจ้าหนูหางกระรอกตัวเล็กดูน่ารักดีจังส่วนเจ้าหนูหางกระรอกก็คิดว่าพี่หมีตัวใหญ่ดูเท่มากเลยและพวกเขาก็กลายเป็นเพื่อนซี้ที่สุดในป่ากันทันทีเลย ขณะที่ทั้งคู่กำลังเดินเล่นอยู่ในป่า เจ้าหนูหางกระรอกก็พูดขึ้นว่า ฟุดฟิดฟุดฟิดได้กลิ่นหอมหวานมาจากทางนู้นแน่ พี่หมีก็พูดฟุดฟิดฟุดฟิดกลิ่นหอมหวานน่าจะ น่าอร่อย จังเลยเนอะ กลิ่นหอมหอมดึงดูดเพื่อนซี้ทั้งสองให้เดินไปตามทางแคบๆที่ไม่คุ้นเคยทันใดนั้นพวกเขาก็มองเห็นร้านขนมซึ่งสร้างจากอิฐร้านหนึ่ง โอ้โห ป้ายเขียนไว้ว่า ร้านเค้กกลางป่าล่ะฉันชอบเค้กมากเลย ทั้งสองเดินเข้าไปในร้านเค้กกลางป่ายินดีต้อนรับครับคุณหมาบูลด็อกผู้ดูแลร้านทักทายและก็เชิญมีเค้กอบเสร็จใหม่ๆวางเรียงรายอยู่เต็มตู้เมนูก็จะมีพายแอปเปิลอบทั้งลูกชีสเค้กพี่วัวเค้กผลไม้นานาชนิดชีสเค้กสตรอเบอรี่กล่องโตขนมมงบองน้ำผึ้งทาร์ตบลูเบอร์รี่หน้าร้อนเค้กขอนไม้เค้กตอไม้เอาที่ไหนดีนะแล้วพี่หมีกับเจ้าหนูหางกระรอกก็เลือกเค้กกัน พี่หมีสั่งขนมบรองบรองน้ำผึ้งที่ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำผึ้งของโปรดมีครีมคัสตาร์ดกำลังช่วยพุ่งป้าจากน้ำผึ้งดอกไม้ทำจากไม้ช็อกโกแลตครีมเกาลัดเจ้าหนูหางกระรอกสั่งเค้ก3ชั้นที่ใส่ผลไม้นานาชนิด มีแตงโมเชอร์รี่กีวีบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ดอกไม้ไว้ช็อกโกแลตแต่ผึ้งที่อยู่ข้างบนแต่ถ้ารีบกินหมดคงเสียดายแย่เลยแล้วพี่หมีก็กินเค้ก1คำแล้วดื่มกาแฟ1อึกค่อยๆลิ้มรสทีละนิดทีละนิด อร่อยจังเลยเนอะพี่หมีกับเจ้าหนูหางกระรอก กินเค้กจนหมดเกลี้ยงในตอนนั้นเองคุณหมาบูลด็อกก็เดินมาบอกว่าวันนี้เรามีของขวัญพิเศษมอบให้ลูกค้าที่มากินเค้กร้านเรานะครับของขวัญพิเศษก็คือ ต้นกล้าดอกไม้นั่นเองจะต้องออกดอกน่ารักน่ารักแน่เลยจะต้องออกดอกเจ๋ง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 แน่เลย หลังจากนั้นทั้งสองไม่รอช้ารีบปลูกดอกไม้บริเวณหน้าบ้านทันทีแปลงดอกไม้ของพี่หมีเป็นแปลงเล็กๆแปลงดอกไม้ของเจ้าหนูหางกระรอกเป็นแปลงใหญ่ๆ ในที่สุด เมื่อหมดฤดูใบไม้ผลิ ดอก เมื่อหมดฤดูดอกไม้ผลิ ผลก็ออก ก็ออกผล อ่ะน่ากินจังเจ้าแบดเจอร์บอก เอาฟักทองลูกใหญ่ที่สุดไปให้เจ้าหนูหางกระรอกดีกว่า ว่าแต่เจ้าหนูหางกระรอกเป็นยังไงบ้างนะ ปรากฏว่า แปลงดอกไม้ของเจ้าหนูหางกระรอก เหี่ยวเฉาไปหมดแล้วเจ้าหนูหางกระรอกเลยเศร้าสร้อยทันใดนั้นก็มีเสียง เจ้าตุ่นโผล่ขึ้นมาจากใต้ดินว่าไงเจ้าหนูหางกระรอกเธอปลูกดอกไม้ได้เก่งสุดยอดเลยนะ แต่ดอกไม้ของพี่หมีต่างหาก ที่เก่งสุดยอดตัวคุณนะแห้งเหี่ยวไปหมดแล้วบนดินแห้งเหี่ยวก็จริงแต่ใต้ดินนี่สุดยอดเลยนะจะบอกให้เจ้าตุนแย้งเจ้าหนูหางกระรอกฟังแล้วก็แปลกใจจึงรีบขุดดินลงไปดูแล้วก็พบว่าที่ใต้ดินมีมันหวานเต็มไปหมดแต่ทุกคนต่างดีใจกันยกใหญ่ หลังจากนั้นก็ช่วยกันขุดมันหวานขึ้นมาตอนนี้มีทั้งฟักทองจากแปลงของพี่หมีและมันหวานจากแปลงของเจ้าหนูก็เต็มไปหมด มีมันหวานและฟักทองเยอะแยะขนาดนี้พวกเรากินกันเองไม่หมดหรอกทำอย่างไรดีแล้วเราชวนเพื่อนๆมางานปาร์ตี้กันเถอะ แล้วเราทั้งสองก็รีบเขียนจดหมายชวนทันทีปาร์ตี้ฉลองการเก็บเกี่ยวผลผลิตประจำฤดูใบไม้ร่วงพวกเราเตรียมของกินไว้รอทุกท่านมีทั้งมันหวานหอมหนึ่งตับฟักทองย่างหอมหอม พุดดิ้งฟักทองดึงดังไอศครีมมันหวานชื่นใจจากพี่หมีและเจ้าหนูหางกระรอกบรรดาผู้ได้รับเชิญต่างมาร่วมงานเลี้ยงของพี่หมีและเจ้าหนูหางกระรอกอร่อยจังเลยเนื้อรสของมันหวานและฟักทอง ทำให้บรรดาสัตว์รู้สึกเหมือนกันนี่ว่านี่แหละคือฤดูใบไม้ร่วงที่แท้จริง
แล้วค่ะ
จบ